เอ้ยแกะมาพร้อมดิ ไม่มีใครแกะ
มา
ไม่มีไม่มีใครแกะหรอก
ฮะ
มา
พี่ใหม่ให้
ลูกมีใครแกะ ไม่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 มีใครจับเลย
เออันนี้คือกล่อง
ที่หลังให้แม่ผ่าให้เลย
ของขวัญของนาติ๊ก
เอาเลย
ของยายติ๊กอ่ะ
มันจะ
เดี๋ยวจะแกะกันอ่ะปกป้องปังปังจะเอากล่องไหนอ่ะเลือกหนูเอากล่องนี้ใช่ไหมปกป้องกล่องนี้ใช่ไหม
ที่หลังบอก
เออ
กล่องไหนเอากล่องนี้ลุกลุกลุกไปนั่งนู่นเร็ว อ่ะนั่งนั่งลงอ่ะโอเคดีมากตบมือให้ตัวเองหน่อย ก่อนนะเออแม่ตัดก่อน ยายติ๊กส่งเลยนะเนี่ย
มาเพียว
ยายติ๊กส่งไอ้กุญแจ แป๊บนึงใจเย็น กันไกลอย่างคมเลย กันไกลอย่างคมเลยนั่งลงนั่งลงนั่งลงครับ
อันนี้โอ้โห
โอ้ โอ้ย
ออกมาว่าได้เฉยก่อนนั่ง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 รอนั่งรอ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีก่อน
นั่งเฉยๆก่อนนะอันนี้เป็นรางวัลใหญ่
สวัสดีก่อนแล้วสวัสดีก่อน
รางวัลใหญ่
โอ้ยตบมือตบมือ
รางวัลใหญ่นะนั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่ง
นั่งลงก่อนนั่งลงอ่ะใจเย็นนะใจเย็นนะ
ลงลง
จริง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 หนึ่งสองสาม ว้าว
อย่าร้องไม่เอา ปล่อยปล่อยอย่าแกะอย่าแกะ
มันยังไงมันยังไง ปัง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 นี่ เอาแล้วปังเริ่มหักแล้ว ว้าว เย้ตบมือ อ่ะต่อไป
ของมีคม
อ่ะต่อไปนี่มาอีกกล่องหนึ่งแล้ว
ไม่จะรีบไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเพิ่งรีบเลยเอาลูกค้าออเดอร์
ลูกค้าเลขแล้ว
เฮ้ยธุรกิจ
เอามามาเราเรามาต่อกล่องสองเรามาต่อกล่องสองปกป้องปังปัง
แย่งกันดิ
นี่นี่นี่มามาแล้วมาแล้วกล่องสองมาแล้วกล่องสองปังปังนั่งลงก่อน พร้อมกันนะว่านั่งลง นั่งลงก่อน ว่ากล่องนี้อ่ะนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งอ่ะปกป้องปังปังดูนะ หนึ่ง สองสาม ว้าว อ่ะนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงอ่ะเรามาลุ้นกันว่านี้ ว่านี้คืออะไรหนึ่งสองสาม
หู
อุ้ยมีไม้ด้วยไม้ทองคำ
ปังปังปกป้องมีไม้ด้วย
ว้า วมีไม้ด้วยครับมีไม้ด้วยครับ ว้าวเอารถคันไหนอ่ะอ่ะอ่ะเลือกเลยเลือกเลยใครเอาคันไหนเลือกเลย
ไม่ขึ้นเขาได้เหรอ
โอ้โอ้โอ้ตื่นเต้นอ่ะ อ่ะนั่งอ่ะนั่งถ่ายรูปภาพหนึ่งอ่ะนั่งถ่ายรูปอ่ะน้องเมนถ่ายรูปภาพหนึ่งอ่ะกล้องพังพอดีเลย มีอันใหม่มา
มีอันใหม่มาให้ปกป้องเล่นด้วยอ่ะนั่งลงก่อนลูกเดี๋ยวแกะทีละคนนะลูกนะ
ไม่ใส่ก่อนไม่ใส่ก่อนทั้งออก
ครับครับ
ไม่ออกมาก็ใส่เลยหมาก็ไม่ได้
จะนั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อนอ่ะ นะ แกะทีละคนลูกแกะแกะแกะ อ้าวออกมาแล้ว รถอะไรเนี่ยรถดินรถปูนแล้วก็รถอะไร โอ้โห แมคโครอยู่บนรถดำเนี่ยรถดำเนี่ย อ่านี่ของปกป้องใช่ไหมลูก อันนี้เขา อันนี้น่าจะยังไม่อินอินแมคโครอยู่น่าประมาณสักสามขวบหุ่นยนต์อ่ะ
ยังไม่รู้เรื่อง
เอออันนี้เก็บไว้ก่อนนะลูกเนาะเอารถก่อนเนาะเพราะหนูหนูชอบรถ อ่ะหนูจะนั่งนี้ใช่ไหมอ่ะแกะ อืมมาแล้วโอ้ปกป้องจองคันนี้ใช่ไหม โอ้โหใหญ่กว่ารถที่แม่ใหม่
เฮ้ยมีหมวกด้วยเหรอ
รถรถใหญ่กว่าแม่ใหม่ที่แม่ใหม่ซื้อให้อีกอ่ะยายติ๊กซื้อให้อย่างดีเลย
อย่างดีเลยปกป้อง
ว้าว
แม่ครูด้วย
นั่งเอาเอาเข้าคืนเลยเนี่ยนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
นั่งลงเหรอ
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเออล้อใหญ่ด้วยเนี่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 ยปกป้อง ทีละคันแกะไม่ทันแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่แกะให้ เดี๋ยวแกะให้ นี่
บังอ่ะ
นี่ต้องใส่หมวก กันด้วย นี่ใส่อันนี้ด้วยนะ ก่อนนะ มันห่ออยู่อ่ะ เล่นยังไงอะ แจกลอง มันห่ออยู่อ่ะ เลย พอไหม ครับครับเดี๋ยวก่อน รู้อีกนะว่าต้องเล่นอย่างนั้นอ่ะ ชอบแมคโครมากอุ้ย
หนูเลือกไม่เหรอเดี๋ยวส่งไปหาน้าภูมิ <laughs> เดี๋ยวส่งไปหาน้าภูมินะ
เลือกไม้ทองคำปังๆเลือกแล้ว
คนนั้นก็คือไม่มูออกจากรถจริง
เราไม่รู้ออกรู้หมดรู้เลย
<laughs> เอออันนี้ของปังปัง
โหรถสูงอ่ะ
อันนี้ ว้าว
โอ้ยรถวิบาก
ของจริงรถวิบากของจริง แป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไหวออกไหวหล่น แม่งหัก ใส่ยากชิบหายไม่ต้องใส่แล้ว ฮะ อย่ากดแรง ให้ตาใส่ไหมพ่อ ใส่ให้หน่อยแม็กแม็ก พ่อ ไหนดูภาพนี้นี่ภาพนี้ก็มีแม็กเนี่ย โอ้สาวดีใจ ทำแบบโตนะก็แต่งชุด
เนี่ยมาเนี่ยเอาตั้ง
ยังไงนะบึ้นบึ้นนะบึ้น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 
ล่างก็เล่น
บึ้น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  ปังปังไม่เอาค่ะ ไม่เอานะปังปังไม่เอานะ เรื่อง ไม่เล่นโทรศัพท์ โอ๊ยใส่ไม่ได้เดี๋ยวให้ตาใส่ให้แล้วกัน เออเดี๋ยวแม่ดูก่อนอันนี้
โยนให้ตาใส่
อันนี้ทำไมมันงอเดี๋ยวก่อนมันนั่งไม่ได้
ของเล่นอะไรยากจังวะ
ไอ้ห่าน็อตหลุดแล้วเนี่ยเอาจากไหน
แบบเนี้ย
เฮ้ยหมุนได้ด้วยอ่ะ
จำขึ้น เฮ้ยผมว่าเอาเลยขึ้น
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ขึ้นเลยครับ หมุนหมุนหมุน
แล้วแล้วน็อตหลุดหนึ่งตัวไม่รู้ตรงไหน หมุนแรงหมุนได้
เขาว่าไม่มีที่วางเท้าเหรอ
ไม่มี
<laughs>
หมุนได้ด้วย นี่ตักดินได้ด้วย ว้าว ว้าว
ชอบ
เอาล้อรถให้ตาดิ
คนนั้นก็คือโรโรถวิบากแล้วนะช่วยซ่อมแล้วนะ ช่วยซ่อมพี่ใหม่เหรอช่วยซ่อม
ช่วยช่วย ตาเรียกตาสิตายังไม่ต้องเอะสิลูกตา
นี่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 นู่นนู่น ไม่ใช่อันเหลืองเหลืองนู่นนู่นข้างหลังหนู
นี่นี่นี่หนู
ข้างหลังหนู
อ่ะให้ตาหยิบหยิบให้ตา อันนี้ไม่คันนี้
อันที่ปกป้องนะ
พี่ใหม่เห็นปกป้องดิ
มา มา
ไม่มีมันไม่มีที่วางเท้าไง
ต้องโตกว่านี้เนาะ
จริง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 
ขาดีนะถึงน่ะ
อ่ะน้องของปังปังอยู่นี่นะ โอ้กอดกอดกอด กอดนะกอด
เฮ้ย
โอ้โหรถวิบาก
เฮ้ยเร็วอ่ะ
อันเนี้ยอันไหนก็ไม่รู้พอมองอันเนี้ยไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เราจะไปธุระอะไรก็รีบไป หมดเวลา
นี่
นมอยู่ในตู้เย็นอันนี้ขวดถ้าถ้าง่วงแล้วพ่อโทรมาโทรมารับ อันนี้แพมเพิร์สแล้วก็แพมเพิร์สแล้วก็